สวัสดีครับ อันนี้เป็นรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ผม มีลูกค้ามาทำนะครับ มาเปลี่ยนล้อเป็น สองพัน วัตต์นะครับ ก็ใช้เป็นแบตเดิมของลูกค้าเขาเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่องเป็น อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ แต่แบตเดิมลูกค้าเป็นน่าจะ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะ ผมไม่ได้ไม่ ไม่ได้ดูภายในนะ ผมก็จำไม่ได้ ผมไม่ได้จูนน้องผมเขาจูนนะฮะ รถเนี่ยมาเปลี่ยนล้อด้านหน้าไปนะครับ แล้วก็ เขาแต่งมาเองแล้วล่ะ ผมเห็นว่าสวยดี ผมก็เลยมาถ่ายรถให้ดูนะครับ อ่า บอกใหญ่มาก ก็ใหญ่พอสมควร ผมผมมีอย่างนี้คันหนึ่งเป็นคันสีฟ้าของแฟนผมนะครับ รถรุ่นนี้ตอนแรกมันมีบังโคลนด้านหลังนี่ มันตัดบังโคลนใส่ล้อตัว สิบสอง นิ้วแล้ว เออ ดูสวยดี สิบสอง นิ้วเนี่ย ใส่แล้วมันดียังไง จริงๆแล้วใส่ สิบสอง นิ้วเนี่ยผมว่ามันจะได้ถึงเรื่องระยะทางกับ ระยะทางความร้อนนะ ความร้อน สิบสอง นิ้ววิ่งทางไกลๆมันร้อนน้อยกว่า สิบ นิ้วมันความร้อนสะสมมันเยอะ เพราะว่ามันไม่มีอลูมิเนียมไประบายความร้อนนะครับ แล้วก็อย่างล้อมันเล็กด้วย นะครับ ถ้าล้อ สิบ นิ้วเนี่ยมันจะให้หมุนรอบเท่ากันกับ สิบสอง เพื่อจะวิ่งระยะทางเท่ากันเป็นไม่ได้ครับ ล้อ สิบ นิ้วมันต้องหมุนมากกว่านะครับ ไอ้ที่ผมเปลี่ยนไปตอนนี้ก็มีล้อนะครับ แล้วก็ยาง ก็มีเปลี่ยนอาร์มด้านหลังไปนะครับ อาร์มก็เป็นอาร์มรถไฟฟ้า แต่ว่าเป็นใช้ สิบสอง นิ้วนะ ของเดิมมันเป็นไซส์ สิบ นิ้วมันใส่ไม่ได้ มันติดล้อนะครับ ติดตัวยาง ก็เลยต้องเอาออกนะครับ อ่ะ วันนี้เราไปลุยขับโดยพี่เสือเหมือนเดิม ก็ test โดยพี่เสือเหมือนเดิมครับ รถอันนี้อยู่แถวบ้านผมนะครับ แหม สีมัน สดใสจริงๆ โคตรชอบอะ ดูดิ น่าจะชอบสีนี้ จริงๆผมก็ชอบสีนี้นะครับ ไป อ่า อาจจะจูนได้ไม่เยอะครับ เพราะว่าแบตเดิมมัน มันปล่อยกระแสได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ได้เหมือนแบตเราทำมาใหม่ ถ้าทำมาใหม่จะได้กระแสแบตเตอรี่เยอะกว่า นะครับ แต่สีมันโดนว่ะ นะ สีโคตรโดนเลย โอ้โคตรเท่อะ มันเท่มากเลย รถสีอย่างเงี้ย อาจจะบางทีมันอาจจะตัดแบตเตอรี่หน่อยฮะ บางทีบิดไม่ได้จังหวะแบตเตอรี่ตัด อ่า เข้ามาแล้ว แบตเตอรี่ตัดใส่หัวมาเลย อ่า รอบสองครับ รอบแรกทำแล้วไม่สำเร็จนะ ตอนนี้ก็คือต้องถอดแบตออก เพราะว่ามาดูแล้วแบตเตอรี่มันที่น้องเขามีมามันเป็น ลิเธียมไมโครวัตต์ สิบห้า แอมป์ แต่ บี เอ็ม เอส เขาแค่ สี่สิบ แอมป์ มันน้อย ผมก็เลย อ่า เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ แล้วก็ตอนนี้คือเปลี่ยนกล่องมาเป็น อี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ นะ สวยมาก รถสวยมาก จากเมื่อเช้านะที่เราลองเป็นกล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ตัว แบตเตอรี่เป็น เจ็ดสิบสอง เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบสอง เหมือนกัน แต่เป็น ยี่สิบ แอมป์ ของเดิมมันเป็น สิบห้า แอมป์ไมโครวัตต์นะครับ พี่เสือชักเลย ไม่เป็นไร ไฟไม่เต็มก็เอาก่อน มันมืดแล้วครับ อาจจะมองข้างนอกไม่เห็นแล้วล่ะ เราก็ ถ่ายดูเรือนๆลางๆฮะ ดูไปลุ้นไป ก็ล้อ สองพัน วัตต์ มันต้องวิ่งสัก หนึ่งร้อยสิบ นะ กำลังสวยสำหรับรถหนักๆอย่างนี้นะ กำลังดีครับ กำลังดี อืม มา แหมสีมันมันสะท้อนแสงมากโอ้โหโคตรสว่างอะเสือ กล้องอันนี้ถ่ายได้สว่างมากอันนี้ถ่ายจากมือถือนะซัมซุง โอ้เสือแบบดูดีมากอะดูสว่างมาก เดี๋ยวรอรถคันนี้ไปก่อนครับ ว้า เรื่อยๆครับหาไป มืดแล้วรถไม่ค่อยมีครับ จะได้รู้ครับว่า สองพัน วัตต์เป็นยังไง ครับกับกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับ สองพัน วัตต์ เล่นฝั่งนู้นเลยก็ได้เสือฝั่งนู้นตียาวไปเลยก็ได้ นะนะ เอ้ยโอ้โหยกสวยด้วยเป็นไง ยกล้อดีจริงๆเลย ยกล้อดีจริงๆเลยรถ เดี๋ยวจะได้ไปแต่งให้แฟนผมใช้บ้างนะ จังหวะล้อมันได้ยกง่ายครับ ผมว่าล้อสิบสองมันยกง่ายกว่า ล้อสิบนิ้วมันยกไม่มันอันตรายขึ้นไวจริงแต่ ล้อมันชิดไปหน่อยฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นแล้วผมเห็นลางๆแล้วนู่นไกลมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะกล้องจะซูมเห็นหรือเปล่าฮะ โอ้ มาไกลเลยครับ โอ้ย เกิน น่าจะ ร้อยยี่สิบได้อยู่ฮะ นี่แบตไม่เต็มนะ ถ้าแบตเต็มๆจะเป็นยังไงเนี่ยรถมันหนักมากเลยนะทรงมันก็ป้อมๆอ้วนๆนะฮะ ถือว่าวิ่งนะครับ โหดร้ายโหดร้าย อืม ยูเทิร์นมาแล้ว โอ้วิ่งมากเลย สงสัยต้องเอารถแฟนผมไปทำบ้างแล้วอีกสักคัน <laughs> ขับดี ว้าเงียบเลยอะ งานยกล้อซะเท่เลยโหดูดิ ว้า ถนัดยกล้อนี่ ว้าไปไม่ทัน <laughs> ผมวิ่งไม่ทัน ขึ้นดีเหลือเกิน ว้าเท่าไหร่เท่าไหร่สรุปวิ่งเท่าไหร่ โอ้โหขับอย่างเดียวเลยแต่ด้วยตาน่าจะมีเกือบเกือบร้อยยี่ว่ะ ด้วยตานี่จะเกือบร้อยยี่อ่ะ น่าได้อยู่โหพี่เสือพร้อมเฮ้ย เอาละครับไปดูกัน ผมผมด้วยตาผมว่าใกล้เคียงว่ะ ร้อยสิบหก ก็ถือว่าวิ่งนะ ล้อสองพัน เพราะรถมัน ทรงมันใหญ่อะนะครับ มันก็ดีกว่าเมื่อเช้าเยอะเมื่อเช้าได้ แค่แปดสิบกว่าเองนะตอนนี้แค่เปลี่ยนกล่องกับแบตเตอรี่นะลูกเท่ากันนะครับ สองอย่างนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกต้อง เกือบสามสิบนะครับสามสิบกว่าเลยฮะก็ถือว่าโคตรแรงนะ รถตัวนี้ก็พอขี่นะครับรถ สวยฮะต้องบอกพูดหลายๆครั้งเลยว่าสวย เรือคันผมนี่ผมสีฟ้าด้วย จะแต่งได้สวยถ้าจะคันนี้ป่ะต้องต้องไปทำสีใหม่ ต้องจัดสีใหม่นะเสือบอกนะ นี่ต้องจัดต้องไปจัดอีกแล้วโอเคครับแต่รถคันนี้เดี๋ยวผมไปจัดรถแฟนผมบ้างดีกว่า แม่งได้ป่ะ ตัวอย่างตัวอย่าง ตัวอย่างไม่ดีเนี่ยเลยต้องไปทำตามเฮ้ยข้างในหุ้มมาใหม่ใช่ไหม หุ้มใช่ไหม ตัวอย่างไม่ดีทำให้เห็นแล้วเดี๋ยวต้องไปทำตาม ครับสวัสดีครับ